เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมที่นี่ร้อน ทำไมที่นั่นหนาว แล้วลมมันพัดมาจากไหนกันแน่ ในการอธิบายนี้ เราจะมาไขปริศนาของกลไกที่ขับเคลื่อนภูมิอากาศของโลกเรากันครับ คำถามที่ฟังดูเหมือนจะเบสิกมาก ๆ ข้อนี้นี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะพาเราไปเข้าใจระบบภูมิอากาศที่มันซับซ้อนมาก ๆ ของโลกเรา คำตอบเนี่ยมันอยู่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างโลกเรากับดวงอาทิตย์เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า โลกเราเนี่ยเป็นลูกบอลกลมๆ แสงอาทิตย์ที่ส่องมาก็จะกระทบตรงกลาง หรือเส้นศูนย์สูตรแบบเต็มๆเลย แต่พอเข้าใกล้ขั้วโลก แสงมันก็จะฉิงเฉียงแฉลบออกไปทำให้พลังงานที่แต่ละพื้นที่ได้รับมันไม่เท่ากันครับ ไอความไม่สมดุลของพลังงานที่ว่านี่แหละครับ มันเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ความร้อนขนาดยักษ์ของโลกเราเลยนะ ซึ่งธรรมชาติเนี่ยก็จะพยายามหาทางปรับสมดุลของมันอยู่ตลอดเวลา แล้วประเด็นคือ ไม่ใช่ว่าทุกพื้นผิวบนโลกจะจัดการกับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันนะครับ มันมีคอนเซปต์หนึ่งที่เรียกว่าอัตราส่วนรังสีสะท้อน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าอัลบีโด พูดง่ายๆก็คือ พื้นผิวที่สว่างๆอย่างพวกน้ำแข็ง หิมะเนี่ยจะสะท้อนพลังงานกลับไปได้ดีมากๆเลย ในขณะที่พื้นผิวสีเข้มๆอย่างมหาสมุทรก็จะดูดซับความร้อนเอาไว้ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ถึงเป็นเรื่องใหญ่ เพราะมันหมายถึงโลกของเราจะยิ่งดูดซับความร้อนไว้มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง โอเค พอเรารู้แล้วว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยร้อนไม่เท่ากัน ความแตกต่างในการรับความร้อนและความกดอากาศนี่แหละครับ คือตัวการที่ทำให้อากาศในชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยเริ่มเคลื่อนที่ หลักการพื้นฐานมันง่ายมากๆเลยครับ ตรงไหนร้อน อากาศก็จะเบาแล้วก็ลอยตัวสูงขึ้น กลายเป็นโซนความกดอากาศต่ำ ในทางกลับกัน ตรงไหนเย็น อากาศก็จะหนักแล้วจมตัวลง กลายเป็นโซนความกดอากาศสูง แล้วธรรมชาติเนี่ยนะ เขาไม่ชอบความไม่สมดุล อากาศมันก็เลยต้องเคลื่อนที่จากที่ที่ความกดอากาศสูงๆ ไปยังที่ที่ต่ำกว่าเสมอ นั่นแหละครับ ลมที่เรารู้สึกกัน ลองนึกภาพเล่น ๆ นะครับว่า ถ้าโลกเราไม่ได้หมุนรอบตัวเองนะ เราก็จะมีเซลล์การไหลเวียนของอากาศขนาดใหญ่ ๆ แค่เซลล์เดียวในแต่ละซีกโลกครับ แต่ในความเป็นจริง โลกเราหมุนติ้วๆอยู่ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ แล้วไอ้การหมุนนี่แหละที่เข้ามาทำให้ทุกอย่างซับซ้อนขึ้น แล้วก็สร้างแรงที่สำคัญมากๆขึ้นมา แรงที่ว่านี้มีชื่อว่าแรงคอริโอลิสครับ มันเป็นเหมือนแรงล่องหน คือเรามองไม่เห็นหรอก แต่ผลของมันนี่มหาศาลเลย มันส่งผลต่อทิศทางการเคลื่อนที่ของทุกอย่างบนโลกที่ไม่ได้ยึดติดกับพื้นดิน ไม่ว่าจะเป็นลม หรือแม้แต่กระแสน้ำ ผลของแรงคอริโอลิสก็คือ แทนที่เราจะมีเซลล์การไหลเวียนของอากาศขนาดใหญ่ๆ แค่เซลล์เดียว มันกลับถูกแบ่งออกเป็น สาม เซลล์ย่อยๆ ซึ่งเป็นระบบที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็ตรงกับความเป็นจริงบนโลกเรามากกว่าครับ เซลล์ทั้ง สาม นี้ก็จะมีชื่อเรียกของมันนะครับ ก็คือ Hadley Cell ซึ่งเป็นตัวสร้างลมค้าในเขตร้อน ต่อมาคือ Ferrel Cell ที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในเขตที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างยุโรปหรืออเมริกาเหนือ และสุดท้ายคือ Polar Cell ที่ควบคุมอากาศหนาวๆแถวขั้วโลก ทั้งหมดนี้ทำงานประสานกันเป็นระบบที่เป๊ะมากๆ เพื่อกำหนดรูปแบบลมหลักๆ และเขตภูมิอากาศของโลกเราครับ ทีนี้เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ไอ้กลไกในชั้นบรรยากาศที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ได้ทำงานอยู่ตัวเดียวโดดๆนะครับ แต่มันเชื่อมโยงอย่างเหนียวแน่นเลยกับคู่หูที่เป็นของเหลว นั่นก็คือมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ของเรานั่นเอง ก็คือเวลาที่ลมมันพัดผ่านไปบนผิวน้ำเนี่ย มันก็จะลากเอาน้ำไปด้วย ง่ายๆ แบบนั้นเลยครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มหาสมุทรเกิดการเคลื่อนไหวเป็นกระแสน้ำขึ้นมา กระแสน้ำอุ่นเนี่ยทำหน้าที่เหมือนกับสายพานลำเลียงความร้อนขนาดยักษ์ของโลกเลยครับ มันจะพาน้ำอุ่นๆ จากแถบเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปอย่างเขตที่หนาวกว่า ตัวอย่างที่เห็นชัดสุดๆ ก็คือกระแสน้ำ Gulf Stream ที่ทำให้ยุโรปตะวันตกเนี่ยอุ่นกว่าที่ควรจะเป็นมากๆเลยนะ ถ้าดูจากตำแหน่งบนแผนที่ และแน่นอน มีร้อนก็ต้องมีเย็น กระแสน้ำเย็นก็จะทำหน้าที่ตรงกันข้ามเลยครับ คือพาน้ำเย็นๆ จากขั้วโลกไหลลงมาทางเส้นศูนย์สูตร ซึ่งนอกจากจะช่วยปรับสมดุลอุณหภูมิของโลกแล้ว มันยังพาสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์มาด้วย เป็นเหมือนแหล่งอาหารสำคัญของระบบนิเวศทางทะเลเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาซูมเอาท์กันหน่อย จากเรื่องลมฟ้าอากาศในแต่ละวัน เราจะไปดูวัฏจักรที่มันใหญ่กว่านั้นมาก แบบที่ใช้เวลานับหมื่นๆปีกันเลยทีเดียว ในช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆระดับพันปีเนี่ย ภูมิอากาศของโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงเป็นรอบๆนะครับ ซึ่งเกิดจากรูปแบบทางดาราศาสตร์ที่เรียกรวมๆกันว่า วัฏจักรมิลานโควิช มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นช้ามากๆ แต่เราสามารถคาดการณ์ได้ ซึ่งมันจะเกี่ยวกับวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ แล้วก็การเอียงของแกนโลกเรานี่แหละครับ อย่างแรกเลยนะ คือรูปร่างวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ มันไม่ได้กลมเป๊ะตลอดเวลานะครับ ในรอบประมาณแสนปี มันจะค่อยๆ เปลี่ยนจากเกือบกลมไปเป็นวงรีมากขึ้น แล้วก็กลับมาเกือบกลมอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่ามันส่งผลโดยตรงต่อปริมาณพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดที่โลกเราได้รับในแต่ละปี อย่างที่สองก็คือ ความเอียงของแกนโลก ซึ่งไอ้ความเอียงนี่แหละครับ ที่เป็นสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้เรามีฤดูกาลต่างๆ แกนโลกเราเนี่ยมันจะเอียงส่ายไปมาระหว่าง ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่จุดห้า องศา ซึ่งอาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่มันส่งผลกระทบมหาศาลเลยต่อความรุนแรงของฤดูกาล คือยิ่งเอียงมากเท่าไหร่ ฤดูร้อนก็จะยิ่งร้อนสุดๆ แล้วฤดูหนาวก็จะยิ่งหนาวจัด และวัฏจักรการเอียงของแกนโลกที่ว่าเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ปีครับ ถึงจะวนครบรอบหนึ่ง และสุดท้าย แกนของโลกเราเนี่ยมันมีการส่าย นึกภาพตามเหมือนลูกข่างที่กำลังจะหมดแรงหมุนนะครับ มันจะส่ายสาย ซึ่งการส่ายนี่แหละที่ทำให้ช่วงเวลาที่เกิดฤดูต่างๆ ในปีมันเปลี่ยนไป พอวัฏจักรทั้ง สาม อย่างนี้ทำงานร่วมกัน มันก็เป็นเหมือนกับนาฬิกาของธรรมชาตินะครับ ที่คอยควบคุมจังหวะการเกิดยุคน้ำแข็ง และช่วงที่โลกร้อนขึ้น ซึ่งเป็นแบบนี้มานับล้านล้านปีแล้ว การที่เราได้เข้าใจพลังของธรรมชาติที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันให้บริบทที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับการมองโลกของเราในปัจจุบัน ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อว่า แล้วการกระทำของมนุษย์เราล่ะ จะเข้าไปอยู่ในระบบที่ทั้งใหญ่และซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไง